ร้องเพลงสตริง
เพลงกระจริง
ซ่อนอะไรไหม
ได้ครับ
มึงถนัดนี่เพลงสตริง
อ๋อผมถนัดอยู่แล้วเพลง
ไอ้นี่ เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เมลอนเนี่ยเมลอนเมลอนเลย
อ่าแล้วลองลองสิ
เมลอนเมเมลอนเมลอนเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เมลอนอีเม
ไม่ใช่ เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เมลอน
ไม่ใช่ แล้วก็ว่าเมนี่คือตรงมาตรงเมเลย
เดี๋ยวจะให้กูไม่ว่ากูไม่
ออกไม่หรือไม่น้อยๆมันมันไกลๆอยู่
เมลอนเอเมลอนเมลอนเลย
ไม่ใช่ กว้างจะจัดเมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย ไม่ใช่
นั่ง
เอา
ก็ไม่ตอบเลยได้จริง
เอาไม่ต้อง
มึงมีความสามารถที่จะแต่งเพลงสดๆได้ไหมครับ
ถ้าน้อยๆได้น้อยๆได้น้อยๆครับผม
วันนี้เรามายาลา แฟนยาลามากมาย
ครับ
นี่เขามาติดต่อแล้วแต่จะใจ
ติดต่อป้า
ไปปานนั้นเลยไปไหม
วันวันตีแต่ไหน
กูไม่รู้ที่ผู้จัดการกำลังไปทำสัญญา
ผมลา
อัน
ลา
อันนั้นมึง
ลาทั้งเลยก่อน
อีเซ็นสัญญากับกูอย่างเดียวเฉยพอกูไปปานนั้นเลยมึงเอาแล้ว ยิงงอไปไหมยิงงอ
ยีง้อไอ้ตีมันไม่ ฮะ
ปานนั้นเลยมา
พนันนี้
ไปหลบไป
เอาไปแกก็เปิดเร็ว
แค่นั้นก็มึงเล่นผ่านนี้ไม่ความแบบหรือ
อ่ะ
ปานนั้นเลย มึงกวางชื่อจ้ะ รอดไม่รอดมึงกวางชื่อ
นั่นเลยกอดเรือเลย
ปานนั้นเลย
ไปกันแต่ได้เละตั้งกันนาน
กูซ่อน
จน
ซ่อนในแรกมันท่าอย่างวี
ได้นี่ปะ
อัสสลามอัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุม
อาเดะ
Adik
กะเกาะ
dakok
กะเกาะ
kakok
อีซิงยาลา
besing yala
อีซิงยาลา
ising yala เดี๋ยวป้ารู้ไหมปุ้มปุ้มปุ้มตั้งไป ป้ารู้ไหมว่าใจตีพี่น้องเจ้าไทยมุสลิมในตีโลกได้มา
ไม่รู้
ไม่รู้ตัวกำชาบ
ครับเลย
กำชาบปะวุ่นจิ้นชาบเว้ย
ทำเรื่อง
บังอาจ ระวังไม่อาจ ระวังไม่อาจไปได้ไหม
ลักของศาสนาเขา
ครับผม
ไม่ได้เพราะว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นสิ่งที่แปลกและสิ่งที่สำคัญลูกสังเกตไหมว่าคนไทยมุสลิมทุกคนเวลาก็ถือศีลอดเนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้ทุกคนรู้ว่าคนเรายากดีมีจนยังไงเมื่อหิวเหมือนกันหมด
ครับ
มันมีความจะสูงต่ำต่ำเตี้ยยังไงเมื่อคุณหิวเมื่อคุณอดเหมือนกันหมดความหิวเหมือนกันหมด
ครับผม
เห็นไหม อ่านี่ผาโฉบ
ที่เขาตื้อซีนอดจะไม่ไป
ใช่แล้วถึงกันนี้ อ่าอัสสลามุอะลัยกุมเดี๋ยวถ้ามาอาเตียกก็เลยว่าอากิตอกนักเนี่ยยิ่งเจาะแล้วกูกระป๋อ
อย่ายาวเร่งที่ว่า
ตะดะดุย
แต่ดดู
มึงมึงบอกว่าอ่าอ่า อาเบตะดะดวี
อาเบตะดะดูฮี มันไม่หรอกแล้วก็ว่าเราไปเปลกๆจัง
ปรมันแจ็ค
ปลามาเจ๊ เปลว่าพี่ แต่ยอก็ไม่ลุง
ไม่ยอ
ไม่ยอมปลามาเจ๊เปลว่าอะไร เปลว่าอะไรนะ ฮะ
มังงี้มังงี้
มังงีมังงี
ฮะ อาเบโซเก ดีอโดบุยวีเดโม ก็ผู้ชายคนนี้ มีใจไว้เพื่อรักเธอ จะนานเพียงใด มันคงในใจเสมอ เท่านั้นนะ โดโน ดโน นะโม โนตีกูจำเนื้อไม่ได้แล้ว จำเนื้อไม่ได้แล้ว
ไม่ ปลอบเลยนี่
มึงบอกตีมอกระเสะมันยอกมันยอก
ติมอกระเสะมายอมายอ
อืม ใช้ได้ วันก่อนกูจำได้เขาเล่าให้ฟัง
รอเลยครับ
นายอำเภอมา แถวนี้นะเราอยู่ตรงไหน
ครับ
คือทีนี้ผูกเขา กับไอ้นั่นน้ำแรงคล้ายๆกัน
เขากลับไปนะ
บูนั่นแหละบูนั่นแหละ เออนั่นแหละ
ไอ้นั่นเนี่ย
เย่ๆครับเย่ๆครับบูชาบูชามันคล้ายๆกัน นายอำเภอถึงแรงดู
รอไปครับ
เออกูเล่าไม่ได้วันนั้นนะ ก็เห็นท่ากูไม่ได้ฟังภาษาอย่าวีเพน เข้าใจไหม
เข้าใจครับ ที่ผมฟังมันจะเป็นเลยแต่บอกอะไรผม
เดี๋ยวกูขอไปซ่อนหลังเวทีวันนี้เราร้องเพลงก่อนว่า
ได้ ครับผม
ขึ้นเป็นทำนองได้มาจากดี
ทำนอง อะไรก็ได้ครับ
สัญญาณวิทยุตัดบอยหัวนาคลาดนะ
ไม่ ไม่ใจกล้าต่อใจเกินเลยแล้ว
ใช่ไหมปลื้มไหม
ใช่ครับ
นายสั่งมาแล้ว
ว้าว
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่เต็มมึงไม่ต้องกลัว ซึ่งตอนเด็กใจตำรวจบอกเลยว่าให้กูวิ่งตามเรา คือเขาจะนำ
อ๋อ
ซึ่งกูก็บอกว่า
ว่าไปครับ
กูยกไปแต่กูดีว่า บอกกูเห็นแต่กงกงรถตำรวจอะไรเนี่ย เก็บเข้ามาดูแลเราโดยความห่วงใยเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ครับผม เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเราต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจในภาคใต้หรือทหารเขาไม่ได้รับได้นอนมันหัวเรา
ครับ
ใช่ไหมเขาต้องอยู่เวรเขาต้องออกเวร อยู่เวรนะกองยืนมองภาพถ่าย อันนี้นะ
ได้
นะ
เพลงปันนี้ครับ
ผมแสนซาบซึ้ง ในพวงมาลัยที่เป็นน้ำมากลองให้ ขอบใจเสียแป้นยิ่งน้อง ชาวยะลาใจดี วันนี้ไม่ได้หยุดพักขอบคุณแฟนๆที่รักยะลาที่มาได้ ชม
ผมแสนซาบซึ้งและก็ ยินดี ที่แฟนนั้นมีปราณี มาดูป่า มาดูป่าเอกชัย
อยากไป อีกที่ถามว่ามึงจะไปไหม
ผมจะไม่ไป ต้องลองบอกมาแลก่อน
เราไป ที่ปัตตานี
ไปคนเดียวสิปัตตานีเบิกไกลเขาเพ้อ
อย่าแหลงบ้าบ้า อย่าทำบ้าบ้านะเธอปัตตานีไม่มีอย่าเพ้อแต่ว่าอย่าเลยไป ปานันเล็ก
ถ้า ไปปลานั้นเติ้นก็ไป คนเดียว
ไม่กลัวความเสียวไปคนเดียวไปได้ยังไง
แล้วใครไม่กลัว ผมถามเพื่อความหมายใจ
นี่ผมเป็นเอกชัยโปรดจงมั่นใจเขาไม่ทำไรกูแล้ว
ถึงเอกชัยถ้าเขาทำเขาทำเพื่อ
มึงอย่าเบลอ อย่าแหลงพระจาแบบนี้ เรามายะลา แฟนทุกคนเขาโปรดปราณีแฟนเพลงของเราที่นี่ คนดีสีเมืองยะลา
น้ำใจก็งาม พี่น้องไทยพุทธมุสลิม หน้าตาก็อิ่ม มีแต่ความดีงาม
อยากไปทานโต ไม่ใช่คนโก้คนงาม
ทานโต บทเทมันนั้น ท่านไปคนเดียวได้ไหม
พอที่ที่ไป เมืองชัยให้กูไป คนเดียว
ผมนั้นไม่เกี่ยวตั้งไปคนเดียวดีกว่า พวกเราทั้งหมด จะกลับรถยนต์กันนะ ถ้าแกอีไป ท่านโตใช่ไหมพี่จ๋า ช เชิญไปคนเดียวเลย พี่
อำเภอรามัน ฉันนั้นก็อยากจะไป ยี่งอก็ใช่ อยากไปจริงนะคนดีสุไหงบดี อยากไปที่นี่เร็วไว อยากไป อยากไป อยากอยากไปอยากไป
อยากไปเชิญไปคนเดียว
สรุปว่ามึง
ไม่ไป
พูดไม่พูดไม่ก็ได้คนดี
ถึงพูดไม่ผมไม่ไปอยู่ดี
อ้อไอ้เพลงนี้ ทำไมไม่ไป เพลงเพื่อนกู อย่ากลัวเลยลูกเรามาปลูกดอกรักให้มัน และที่สำคัญ เราเป็นนักร้องนักดนตรี ไม่มีใครทำอันตรายหรอกนะ คนดี มึงเคยเห็นว่านี้ ไม่มีนักดนตรีเรารอดปลอดภัย
ไม่แน่หรอกป้า
เอาแล้วล่ะ
ทำตาตัวเดียวใจ ตา
อย่าแลงนำไป กูไม่ไปนอนหาดใหญ่คืนนี้
ต้นไปนอนหาดใหญ่
อย่าแลงเมาเดี๋ยวคนก็รู้หมดนะสิ ไลฟ์สดก็มี เดี๋ยวตามไป ตรงที่ ข้างปั๊มน้ำมัน
ข้างปั๊มน้ำมัน มีป้อมทหาร
แต่กูมาเจอใจ ไม่มีสักคนหนึ่งเลย มาอยู่ที่นี่กันหมดแล้วนะสามเชย
ป้อมหัวพานก็มีนะเออ
อันนั้นยิ่งไม่มีเลย มาให้ความปลอดภัย เอกชัยแล้วก็แฟนๆที่มาหนาแน่นแฟนๆปลอดภัย กันนะเอ่ยตอนนี้ปลอดภัย กลับบ้านไป ให้ปลอดภัยนะเออ
ไป แต่ฉันนั้นยังไม่ไป ทำใจเคยว่าปลือตัวผมนั้นก็ไม่ไป เพราะทอเดียวใจ ผมยอมไป เบาๆเพื่อไม่ให้เขารู้ แต่ป่าไปทางหาดใหญ่ใช่ไหม
ยังคุกคูขึ้นพูดเบาๆแฟนยะลา ที่มาน่ารักทุกคน อย่าสับประดน รอให้คนมีความสุขไงเล่า ความสุขสมหวังจงเกิดกับคนที่นั่งที่ยืนทั้งหมด
ที่มาดูพวกเรา
ความสุข เบาๆให้มา เจ้า ทุกวันเวลา
ใช่ปะ
เผื่อช่วยให้เจ้าได้ของ
ช่วยเจ้าได้ของ
หกสอง เป็นโซ่ในสายฟ้า อยู่ที่น้องเสียดาย ทั้งสาวแก่แม่บ้านทางวันคนแต่งงานสองใจ ยังไม่อยากมีแฟนบอกตรงๆผมรักใครไม่ได้ แต่เพลงพวกมีมากมายรักเอกชัย ตลอดมา เป็นโสดในสาวได้ขอ อยู่ที่น้องเสียดาย ทั้งสาวจีนสาวไทยกินสาว ยังไม่อยากปวดหัวมีครอบครัวผมกลัวเสียสา หลายคนก็ทวงตาม เอกชัยต่อได้แต่งงาน อยากอยู่เป็นซอกอย่างนี้ต้องเวทีของแม่เหมือนบ้าน ไม่เคยไม่เคยแต่งงาน อยากอยู่กับแม่นานคงร้องเพลงอยู่ ต่อไป โสดที่สาวขอ อยู่ในน้องเสียดาย ตามมา แม่ ใครก็ได้วิวา ยังไม่อยากมีเมีย ตัวจังเสียเพราะรักว่า เมียดีนั้นไม่เป็นไร เมียมารักแม่ต้องกินน้ำตา โอ้น้อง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 นวลนาย มาฟังน้อยแม่ขาวที่ขาวอุ้มอัวป๊อกมาฟังเสียงเพราะที่เอกชัยที่ยังเป็นโสดโปรดรีบมาจองหัวใจสี่ห้องยังไม่มีใคร ที่ลองทำตัวขั้วยังไม่พอหวานปาน หวนนกเนื้อในมาพระแม่เอาขาวปานไข่เป็ดเชิญน้องมาเด็ดมาแกะดูเด็ดนะ นอนเดียวตอน มันคือความ ในสวงนอนมือทุกหนาวใจยิ่งดึกยิ่งนึกยิ่งความนอนคิดเรียกตายตาย กะวนละกะวา ความนุ่มขึ้นแรงแข็งตัวโอ่งเสาเรือตั้งโตเห็นแล้วก็ใจจะมีสาวไหนเพียงกายสองแม่ให้เสาเรือแม่จะได้พ้น สาวใดใจกล้าละพี่จ้าแข่ง จะเอาเสา มางับพี่ไว้ถ้าเสาพี่แล้วพี่จะให้กินกล้วย คนรวยก็เอามากินกล้วย เธอลูกเสียเองฉันเป็นเพียงหลานแค่ควรเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนเธอนอนข้างเตียงฉันต้องนอนข้างเขาเธอมีเชื้อได้แต่ฉันนั้นมีเชื้อทองเธอเป็นคนบ้า เกิดความเป็นมันคู่เคียงกับฉันที่เป็นเด็ก เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเป็นคนร้องจับคนที่มีดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเป็นตัวการ์ตูน
เธอใกล้กว่าฉั
จะทิ้งกับมา จะมองกับตาไม่เพียงคู่บุญ คนสวยฉันนั้นเป็นคนจนและขาวหน้าดอกแต่ฉันนั้นคนหน้าดำเป็นคนทองทองที่มีราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบโรงทำทำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่งกันของเลวไม่มีเงิน ขอบคุณท่านผู้การจังหวัด และการผู้บังคับบัญชาของนายตำรวจทุกๆท่าน ผู้บังคับทุกเหล่าหน่วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับวันนี้อยากจะเซลฟี่กับทุกคนหน่อย มามานั่งใกล้ๆกันพวกเรา ยกมือพร้อมๆกันนะเซลฟี่มา
อย่าเพิ่งลุกกันนะคะ ขอให้ทุกคนนั่งกันอยู่ก่อนนะคะ ถ่ายรูปร่วมกันกับพี่เอกชัยนะคะ และรูปนี้เดี๋ยวจะให้ไปลงในเพจ
ใช่แล้ว
ไปเก็บกันได้นะคะ ทุกคนยังอยู่ก่อนนะ เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามโบกมือเลยนะคะ
ยกมือสูงๆเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ชาวยะลานะคะมาอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
อ้าวหนึ่งสองสาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่น้องบุญบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบุญบารมีของสมเด็จพระนางเจ้า ปกปักรักษาพี่น้องคุ้มครองป้องกันพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ